ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง monji อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One อะไรนะ One Hand Clapping ไม่ได้มานั่งเล่นเกมแบบเนื้อเรื่องนานละเนี่ยก็ใครมาใหม่ลืมกด follow กดซับไว้ด้วยนะครับ พร้อมปะพร้อมปะเอาล่ะผมจะเปิดแล้วนะ นี่ฮ่าโอว้ากาพลังงานเหลือล้นอะฮ่าอันนาอันนาเสียงดี <laughs> เสียงดีนี่ฮ่าฮ่าฮ่าว้าอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอะตัวอะไรอะโอ้ฮ่าฮ่าฮ่าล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 าเลซีโกบาว้ายโอ้โหโอ้โหไหนบอกเกมนี้มันเกมน่ารักไงแล้วนี่อะไรอ่ะ เกมผีเหรอ One hand clapping ผมไม่รู้ถูกไหม แล้วอะไร อันนี้อะไร อย่าเข้ามานะเว้ยโอ้แปลกๆว่ะ แปลกๆว่ะ แปลกๆละ แปลกๆละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ทำอะไรเรานี่ว่ะโอ้เอ้ยนี่ ฉลาด เรานี่มันฉลาดจริงๆอ๋อมันขึ้นไม่สุดเว้ย โอ้ยโหยหวนเอาเกินมาว้าอ้าวอุ้ยอันนี้ขึ้นมาด้วยเลยโอ้โหระดับไหนแล้วครับน้องๆฉลาดขนาดนี้ มีที่ไหนนี่โอลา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 นี่ฉลาดหลักแหลมฉลาดเป็นกฎ อ้าวพัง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  แล้วทำไงอะ ทุบปะของแบบนี้ต้องทุบปะ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงเข้าใจละ เข้าใจละเข้าใจละ โอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ย นี่ เข้าใจทุกอย่างละ ลา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอ๊ะอืมอืมอืมอ่ะอ่ะอ่ะ อ่า อืมอืมอ๋อคือมันมองเห็นนะแต่ ทำอะไรกันวะ <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะที่แบบ อ๋อมันต้องรอ ต้องรอคนหนึ่งนะต้องทำไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยทีเดียว นี่จะถึงแล้วเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ โอ้ ผมจะไม่พูดแล้วกันนะ <laughs> นั่นแน่ เป็นคนมีเสียงไง ลูกคอดีก็อย่างเงี้ยแหละ นี่อะไรอีกวะเนี่ยปวดหัวเลย เอาอ๋อนี่ไม่ต้อง โอ้ยไม่มีแรง ลา ผมรู้แล้วว่าเกมนี้มัน ทำไมถึงต้องแบ่ง EP ไว้ ผมเดาละ ผมว่าผมจะหมดเสียงก่อนที่จะเล่นเกมนี้จบชัวร์ๆเลย แล้วประเด็นคือเรา entertain คนดูไง แล้วเราก็ต้องพูดตลอดเวลา แล้วเราก็ปล่อยเสียงเรื่อยๆล่ะ What มาตั้งไกล มาตั้งไกล มาตั้งไกลเลยนะเว้ย ไกลเลยนะเว้ย อย่า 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 โอ้โห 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 โอ้ เป็นชั้นเลย เป็นชั้น โอ้โห ดุกดำดุย โอ้โห โอ้ เรากลัว เฮ้ย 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 โอ้ อา นั่นแน่ อย่าไปดูถูกลูกคอนะครับ อย่าไปดูถูกลูกคอผมคนนี้ บอกเลยว่าลูกคอไม่ธรรมดา อันนี้คือไปไหนอะเว้ยมันแยกไปสองทางด้วยเหรอ อ้าว แล้วอย่างนี้เราไปทางนู้นน่ะ เพราะมันไปไม่ได้ คือฝั่งนู้นไปไม่ได้แล้ว ใช่ ไปไม่ได้ เอา ว้าว โอ้โหได้พลังเสียงหายแน่ๆเวละ อะละอึ๊บ เอาไม่ใช่นี้เหรอ โอ้โหตกใจหมดแล้วก็นึกว่าต้องใช้อันนี้ บ้าเอ้ย จะหลอกฉันใช้เสียงนะ ใช่ไหม อ๋อไม่ถึง เธอบอกว่ารัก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 เธอโกหกสิแน่ นั่นแน่ ไม่เบาไม่เบา ชิดึบ บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา แล้วไงต่อโอ้ โอ้ อ๋อมันต้องอยู่ฝั่งนี้เหรอ อ๋อมันกระจายเสียงไปนู่นอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไปไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันไปยังไงอ่ะ เราต้องใช้เข็มสั้นเหรอ น่าจะใช่ปะอ๋อน่าจะให้มันแบบว่า นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นั่นแหละ
Skadoosh.
ข้าคิดได้เอง ข้าคิดได้เองชิคกะดู ข้าคิดได้เอง มา ชาญฉลาด นี่ แล้วก็ นั่นแน่ อันนี้อะไรวะเนี่ย โว้ว อ๋อเราต้อง นั่นแหละ นี่ การฉลาดขนาดนี้จะมีใครเกลือน ถ้าถามว่าทำไมผมแบบว่าจู่ๆก็เริ่มพูดไม่เยอะ น่าจะได้คำตอบจากตรงนี้แหละ นะ น่าจะมีคำตอบแล้วล่ะ คือคำตอบเลย คือแบบว่า เดี๋ยว เฮ้ยแปลกๆมันคงไม่ให้เราโดดตึกใช่ไหม คือแบบว่าจุดจบเกมนี้คือเรากระโดดตึกแล้วเราก็ตายกัน ไม่น่าใช่ฉันไม่น่าใช่เดี๋ยว ฉันว่าไม่ใช่ฉันว่าไม่ใช่เดี๋ยว มันไม่ใช่ทางนี้ใช่ไหม หรือมันใช่วะ คือไงเกมนี้ <laughs> ถูกสร้างมาแล้วเราร้องเพลงแล้วแบบว่าถอดใจกับชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ผมว่ามีอะไรรองรับเราข้างล่างโถ่เอ้ยแบบ ในหนังไงตัวเอกตกไปบนฟูกอะไรเงี้ย ใช่ไหม จริงเหรอ นี่ไงนี่ไง ใช่เลยอย่าบอกต้องบอกตะโกนพระอาทิตย์ขึ้นอันนี้ไม่น่าใช่ อุ้ยไม่ตะโกนพระอาทิตย์ตกเลย แปลกแปลกแปลกๆละ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ เดี๋ยว โอ้โห อุ้ย ไม่ชอบเลยมันเลื้อยๆอ่ะไม่รู้ไม่ชอบไม่ชอบเลื้อยๆอย่ามองอย่ามองอย่า เฮ้ย นั่นไง